ก่อนที่ปลูกมะพร้าวนะของเขตดำเนินนะครับเขามาร้องเรียนว่า เมื่อเราขายพ่อค้าเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้เงินตามที่ตกลงกันไว้ มีทั้งเจ้าย่อยแล้วก็เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่ก็หลักแสนนะ ถ้าเจ้าย่อยหลักหมื่นมีจำนวนประมาณ10 ราย แต่วันนี้มาจะติดภารกิจอะไร การจราจรไม่เป็นใจก็เลยมาจำนวนหนึ่ง ก็ถือว่าเรามาด้วยความ เดือดร้อนจริงๆนะครับต้องการพึ่ง
อืม มูลค่าความเสียหายนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
วันนี้มูลค่าความเสียหายถ้ารวมเจ้าที่ กำลังมีปัญหากับทางโรงงานนี่น่าจะ6 ล้านถึง7 ล้าน
อืม
น่าจะ6 ล้านถึง7 ล้านแต่ว่าข้อมูลจากเกษตรกรจะบอกความจริงหรือเปล่าท่านนั้นนะฮะแต่มูลค่าความจริงน่าจะประมาณเลขนี้เพราะเจ้าหนึ่งหลักแสนหลักแสนหลักหมื่นหลายเจ้า
อืม อืมก็แล้วขายไปลูกเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ปัจจุบันขายลูกละ8 บาทครับ8 บาท
อืม ต้องเวลาซื้อนี่คือเขามาซื้อยังไงอะคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรจะซื้อกันแบบ ผลิตสมส่วนตัวคือคุณมานับปั๊บใช่ไหมฮะนับปุ๊บเราก็จ่ายเงินเลยนะฮะอันนี้ถือว่าส่วนใหญ่จะใช้อย่างนี้แต่ถ้าเป็นกรณีเงินเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็น 3-4 วันมาให้ทิ้ง7 วันให้ทิ้งแล้วแต่สัจจะกัน ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาครับถ้าเป็นไปได้ก็ขอความกรุณาราชการดำรงธรรมนะครับช่วยจัดการให้หน่อยเถอะเพราะว่าเกษตรกรกว่าจะได้มาเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญ ยิ่งช่วงนี้ มะพร้าวน้อยฮะ เหมือนมีปัญหาแล้วส่งออกและสารพัดมะพร้าวน้อยไม่มีส่งออกฉะนั้นเงินที่ก็ได้มามันก็สามารถหมุนเวียนในท้องถิ่นได้เช่นกันนะครับ
ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ ก็จะรับเรื่องเอาไว้นะครับ แล้วก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นสถานีตำรวจ ภูธรดำเนินสะดวกนะครับ เพื่อที่จะให้ดำเนินการ ในส่วนที่เป็นการไกล่เกลี่ยในเบื้องต้น คือเรียกตัว คู่กรณีมาทำการไกล่เกลี่ยก่อน ถ้าทำการไกล่เกลี่ยไม่ได้ในอนาคตก็อาจจะต้อง ดำเนินคดีต่อไป